สวัสดีครับเพื่อนๆช่องเราสปอยจะมาสปอยซีรีส์จีนเรื่องคุณหมอหน้าใสป่วนหัวใจท่านแม่ทัพ อี พี ที่สิบเรือนพักอี้หมิงคุณหนูฟื้นแล้วเหรอหนาหงทำไมมาอยู่ที่นี่คุณหนูนะคุณหนูทำไมสละชีวิตมาช่วยแม่ทัพนายกด้วยลืมหน้าที่ตัวเองในจวนแม่ทัพแล้วเหรอฮะท่านทำไมท่านไม่รักชีวิตตัวเองบ้างอืมคือว่าข้าข้าไม่ได้ตั้งใจช่วยชีวิตเขาตอนนั้นข้าบังเอิญสะดุดล้มก็เลยฮะข้าจำได้แล้วตอนนั้นเขาว่าจะตัดเสื้อของข้าแล้วเขารู้หรือยังว่าข้าเป็นผู้หญิงเขายังไม่รู้หรอกข้าเป็นคนถอดลูกธนูเองท่านแม่ทัพยังไม่รู้ตัวจริงของท่านนาหงมาที่นี่ทำไมนายน้อยเขาออกมาตามหาหมอฟังจากเขาพูดก็พอจะเดาออกว่าเป็นท่านข้าจึงได้ตามเขามาที่นี่นาหงขอบคุณมากท่านช่วยข้าเป็นครั้งที่สองแล้วตอนข้ายังเด็กๆเคยถูกชายชุดดำโยนลงหน้าผาครั้งนั้นได้ท่านช่วยชีวิตเอาไว้เรื่องมันตั้งนานแล้วอย่ารื้อฟื้นขึ้นมาเลยแต่ครั้งนี้ท่านเกือบเอาชีวิตไปทิ้งรู้ตัวบ้างไหมข้าต้องขอโทษด้วยนะนะหงแต่ครั้งนี้ข้าบาดเจ็บแต่หาได้กระทบภารกิจไม่ข้าเสี่ยงชีวิตช่วยท่านแม่ทัพในยามคับขันเขาต้องตอบแทนข้าแน่ๆเอ้ยเอาเถอะถึงพูดยังไงท่านก็คงไม่เปลี่ยนใจแม่ทัพนายกให้ข้าดูแลท่านเมื่อท่านหายก็นั่งรถม้ากลับไปได้ท่านแม่ทัพนี่เมตตาคุณหนูไม่น้อยเลยคืนนั้นข้าเห็นว่าเขาดูแลท่านตั้งคืนเลยในสายตาของเขาท่านมีค่ามากนะเขาคงคิดว่าข้าสละชีวิตเพื่อปกป้องเขาเขาจึงได้ปฏิบัติเช่นนั้นว่าแต่พบเบาะแสในจวนไหมยังไม่พบเลยแต่ข้ายังไม่คิดถอดใจคนพวกนั้นอยู่ในจวนแน่ๆอีกทั้งเป็นคนที่พี่เจียเอ๋อปฏิบัติดีด้วยสายประคำที่พี่เจียเอ๋อได้มาเป็นเส้นเดียวกับที่ชายชุดดำสวมไว้มิหนำซ้ำยังเป็นของหายากด้วยพี่เจียเอ๋อเล่าว่าเขามีป้ายเข้าออกที่จวนแม่ทัพจี้คนพวกนั้นก็คือคนที่ฆ่าพ่อแม่ข้าแน่นั่นสินะตั้งแต่ท่านเห็นสายประคำนั้นเป็นครั้งแรกท่านก็เฝ้ารอที่หน้าประตูตั้งหลายวันเอาเถอะในเมื่อมาถึงขั้นนี้แล้วท่านอย่าถอดใจง่ายๆข้าช่วยท่านอยู่รู้ไหมขอบคุณนะนะหงถึงข้าจะไม่เจอชายชุดดำแต่ข้าก็เจอศัตรูอีกคนแล้วเขาชื่อซุนสุงรุ่ยคนที่เคยหักหลังพ่อแม่ท่านในอดีตเหรอเขานั่นแหละข้าจะจัดการเขาก่อนหลังจากนั้นจริงสิข้าจะกลับจวนแล้วเพราะอะไรกันเหตุใดท่านไม่ใช้โอกาสนี้พักผ่อนให้เต็มที่ล่ะเออข้า โถคุณหนูนะคุณหนูคุณหนูผู้ไร้เดียงสาจวนแม่ทัพจี้เอาหมอเถียนกลับมาแล้วเหรอหายดีแล้วใช่ไหมหายดีแล้วขอบใจเอาหมอเถียนกลับมาแล้วเหรอท่านเข้าหรือยังเอาหมอเถียนกลับมาแล้วเหรอแสดงว่าดีขึ้นแล้วสิท่าเออเออจ้าจ้าจ้าดีขึ้นแล้วค่ะอ๋ หมอเถียนเพิ่งมาถึงเหรอ วีรบุรุษของเรากลับมาถึงแล้ว ท่านแม่ทัพหน้าหยกรู้ว่าเจ้าจะกลับมาที่จวน เขาเลยสั่งให้พ่อบ้านจัดสถานนี้อย่างดิบอย่างดีเลย เขาเป็นห่วงว่าถ้าที่นี่ไม่สะอาด แผลของเจ้าจะติดเชื้อได้นะ รู้ตัวบ้างไหมเถียนฉีตอนนี้เจ้าเป็นคนที่ท่านแม่ทัพหน้าหยกวางใจมากที่สุด เขาพูดให้แซดกันทั้งจวนเลย บารมีของเจ้าแผ่ไพศาลยิ่งกว่าพ่อบ้านเซิ่งเลยนะ อาจารย์คิดว่าอีกหน่อย คนทั้งจวนจะมาแห่เฉลียงเจ้าเลยนะ อาจารย์บอกไว้เลยนะ อย่าหลงระเริงสิ่งที่ได้มาจำไว้ให้ดีนะที่เจ้าคือหมอ อย่าลืมเด็ดขาดละเข้าใจแล้วอาจารย์ที่ท่านพูดมาเพื่อเตือนข้าไม่ให้ทะนงตน แต่ต้องทำตามปฏิภาณของหมอ แล้วหมอเทียนชีก็เข้ามาดูแลท่านแม่ทัพเหมือนเช่นเคย ท่านแม่ทัพคิดอะไรกันอยู่แน่นะให้เราช่วยหลับยังไม่พอยังจัดเตียงให้เราอีก หรือว่าต่อไปเราต้องนอนที่นี่ทุกคืนแล้ว ท่านแม่ทัพท่านจัดเตียงให้ข้าน้อยนอนที่นี่หรือขอรับ เจ้าอย่าเข้าใจผิดข้าจับไว้อย่างนี้เพราะความสะดวก เจ้าอย่าคิดว่าข้าไม่รู้ เพราะทุกครั้งที่ข้าหลับไปเจ้าก็เริ่มสับผงก และนอนหลับอยู่ข้างตัวข้า ข้าเตือนไปกี่หนแล้ว ถ้าไม่อยากให้ข้าน้อยหลับทำไมต้องมีเตียงเสริมให้ข้าน้อยด้วย สั่งให้ข้าน้อยออกไปเมื่อเมื่อก่อนก็ได้นะขอรับข้าเป็นห่วงเรื่องบาดแผลของเจ้า กลัวอาการเจ้าจะทรุด ข้าจึงจัดที่นอนนอนที่นี่ได้ ต่อแต่นี้เจ้าจะนอนห้องข้า ข้าก็ไม่ต่อว่าเจ้า อยากจะให้ดูแลสะดวกขึ้นก็ว่าไปเถอะ จะว่าอะไรเนาะ <laughs> เปล่าครับ เปล่าเลย ข้าเป็นทหารมานานไม่ว่าใครก็ตามที่กล้าสามารถรับดาบจากศัตรูได้ ถือว่าเป็นพี่น้องร่วมสาบาน เถียนชีเจ้ากล้ารับธนูเพื่อปกป้องข้า ต่อไปข้าจะปกป้องเจ้า หากว่าข้าพูดแค่เป็นลมปากแล้วก็เจ้าต้องการสิ่งใดก็บอกข้า ข้าจะประทานให้ ไม่มีหรอกครับไอ้ฮะ ประทานให้แล้วท่านแม่ทัพจะประทานของที่ข้าน้อยต้องการ เจ้านี่มันร้ายนักเมื่อสักครู่ข้าพูดตั้งหลายคำ แต่กลับจำคำที่ว่าประทานให้ ก็ท่านลั่นวาจาแล้วนี่ขอรับ ได้เจ้าต้องการสิ่งใดบอกข้ามาได้เลย วันนั้นข้ารับธนูแทนท่าน ดังนั้นข้าไม่ทราบว่าท่านแม่ทัพจะประทานรางวัลเป็น เหรียญทองเว้นตายได้ไหม ตัวข้าไม่ใช่ฮ่องเต้มอบเหรียญทองเว้นตายไม่ได้ เอ๊ะท่านอย่าเข้าใจผิด เหรียญทองที่ข้าพูดไปไม่ใช่เหรียญทองที่พระราชทานจากฮ่องเต้ แต่เป็นเหรียญทองของท่านเองยกให้ข้าน้อยเพื่อกันตาย เหรียญทองของข้าเองเหรอ หมายความว่าอย่างไง ก็ตั้งแต่ข้าน้อยรับใช้ท่าน ข้ามีโอกาสตายตั้งหลายครั้งหลายคราว เอะอะก็สั่งตัดหัวข้าน้อยตลอด นี่เจ้า แต่ว่าถ้าข้าน้อยมีเหรียญเว้นตาย หากมีวันใดวันหนึ่งพลั้งเผลอทำให้ท่านไม่พอใจ ก็ยังมีเหรียญทองเว้นตายปกป้องชีวิตได้ เจ้าดีนะทุกวันยิ่งพูดโอหังไปทุกที ก่อนหน้านี้ข้าพูดอะไรเจ้าก็ทำตาม แต่มาวันนี้เจ้ากลับพูดยอกย้อนข้า เพราะก่อนหน้านี้ข้าน้อยกลัวท่านจนตัวสั่น แต่บัดนี้ข้าน้อยไม่กลัวแล้ว เหตุใดถึงไม่กลัว เพราะว่าท่านไม่ได้โหดเหี้ยมขนาดนั้น วันที่ข้าน้อยถูกธนูยิงใส่ข้าน้อยก็สัมผัสได้ ว่าท่านห่วงข้าน้อยจากใจจริงไม่อยากให้ข้าน้อยตาย อีกอย่างแม้ท่านจะเป็นแม่ทัพ แต่ว่าไม่เคยเข่นฆ่าคนที่บริสุทธิ์เลย จะฆ่าเฉพาะคนที่ควรถูกฆ่า แม้ท่านจะสลดใจคิดหลั่งน้ำตา แต่ท่านก็ไม่อาจทำได้จึงทำให้ท่านกล้ำกลืนน้ำตาเก็บกดทุกวันฝันร้ายทุกคืนข้าน้อยมาคิดดูแล้วท่านเองก็เป็นคนที่น่าเห็นใจข้าน้อยเลยไม่กลัวท่านว่าแต่ท่านแม่ทัพมอบเหรียญเว้นตายให้ข้าน้อยเถอะหากท่านมอบให้ข้าแล้วข้าน้อยก็เหมือนแมวเก้าชีวิตรอดตายไปเก้าครั้งเจ้านี่มันร้ายนักข้าว่าเจ้าที่อยากได้เหรียญทองไม่อยากเว้นตายหรอกแค่อยากได้ทองไปครอบครองมากกว่าปีนี้ยิ่งทองแพงใกล้จะสามหมื่นอยู่แล้วข้าจะนอนแล้วเอท่านแม่ทัพให้ข้าน้อยพันให้นะขอรับไม่ต้องแล้วเจ้ายังไม่หายดีช่วงนี้เจ้าควรพักเองงั้นข้าน้อยควรทำยังไงดีขอรับเจ้าไปนอนเถอะฮะเจ้าข้องใจเหรองั้นข้าน้อยนอนที่นี่นะขอรับหุบปากด้วยงั้นพรุ่งนี้ท่านไม่ดุข้าน้อยนะขอรับหุบปากเอท่านแม่ทัพเรื่องเหรียญทองเว้นตายท่านจะไม่ไตร่ตรองบ้างเลยเหรอเถียนชี่เออนานแล้วนานแล้ว เจ้าฟังให้ดีข้าไม่มอบเหรียญทองเว้นตายให้เจ้าร่างกายเจ้าชีวิตเจ้าเป็นของข้าเพียงผู้เดียวหากข้าไม่ให้เจ้าตายเจ้าอย่าตายต่อหน้าข้าเป็นอันขาดจำไว้ด้วยเหรอ เจ้ามีแผลหรือไม่หรือว่าเจ้าจะไปไม่ข้าตั้งใจว่าจะอยู่ช่วยท่านจนกว่าจะไม่มีเมฆดำคลุมท้องฟ้าอีกข้าจะอยู่ช่วยท่านต่อไป ท่านพี่ตราบใดที่ข้ายังอยู่ข้าจะปกป้องคุ้มภัยให้ท่านไม่ทรยศท่านเป็นอันขาดอาเจิงข้าเชื่อใจเจ้าหากสองเราพี่น้องร่วมมือกันต้องพิทักษ์แผ่นดินได้แน่เชิงกระบี่ของเจ้ารุดหน้าขึ้นไปมากไม่ได้ข้าจะต้องเรียนรู้จากท่านอีกมากห้องพิชัยสงครามยืนห่างๆข้าเอาไว้ถอยไปหน่อย เทียนจีผู้นี้เป็นชายชาตรีเหตุใดกริยาถึงบอกบางนักท่านแม่ทัพมองหน้าข้าน้อยทำไมหรือว่ามีอะไรแปดเปื้อนหรือขอรับไม่มีแค่ข้าไม่อยากเห็นหน้าเจ้าออกไปอารมณ์ของเขาแปรปรวนจริงๆจู่ๆก็หงุดหงิดขึ้นมาไม่มีปี่มีขลุ่ยโชคยังดีที่เราไม่โดนลูกหลงในเวลาต่อมาคุณหนูนิงเอ๋อกับคุณชายคังก็ตั้งใจชงชาไม้ท่านแม่ทัพท่านพี่ทำแบบนี้จะได้ผลจริงเหรอระยะนี้ที่จวนมีปัญหาวุ่นวายหลายอย่างน้องเคยมีความหนักใจและตึงเครียดอยู่ไม่น้อยนี่เป็นโอกาสเหมาะที่เจ้าจะได้อยู่ด้วยกันว่างๆเจ้าก็เอาอาหารมาให้เขาดูแลเขาหาโอกาสบอกความในใจผูกสัมพันธ์ให้แน่นแขวนไม่นานเข้าเจ้ากับเขาจะได้ผูกสัมพันธ์กันแน่ซูฮูหยินนี่ก็แย่จริงๆนางสร้างแต่ปัญหาทำให้พี่เหินหนักใจเจ้าจะต้องขอบคุณนางด้วยซ้ำที่นางก่อเรื่องไม่เช่นนั้นเจ้าหรือจะมีโอกาสนี้แต่ว่าท่านพี่พี่เหินไม่เคยชิมอาหารที่น้องให้มาเลยแต่ถ้าเขาไล่ข้าออกมาคงขายหน้าแน่ๆถ้าเจ้าไม่กล้าส่งอาหารให้เองเจ้าก็ให้คนอื่นส่งให้ได้นี่หมอหลวงคนนั้นนั่นเหรอทำไมเจ้าถึงโง่อย่างนี้นะเขาไม่ใช่หมอธรรมดาแต่เป็นหมอที่น้องเขยไว้ใจมากใช้เขาเป็นบันไดไต่เพื่อจะได้เป็นฮูหยินที่ดีได้ลองไปคิดดูดีๆว่าจะเอาใจเขาได้อย่างไรเข้าใจหรือยังไปกันเถอะหมอเถียน คารวะคุณชายคังคุณหนูคังมาพบท่านแม่ทัพหรือขอรับเห็นว่าช่วงนี้เขาหักโหมมากนิงเอ๋อก็เลยชงชามาให้นะขอร้องหมอเถียนยกชาไปให้เขาได้ไหมล่ะเอ๋เห็นทีเรื่องนั้นเหมือนว่าหมอเถียนจะรังเกียจไหมถ้านำชาไปแทนนิงเอ๋อนะ <laughs> สั่งมาต้องรบกวนหมอเถียนช่วยเราอีกครั้งนะนี่เป็นของกำนันเล็กๆนี่น้อยโธ่ไม่รบกวนขอรับแค่ยกชาสมุนไพรเข้าไปง่ายมันปอกกล้วยเดี๋ยวจัดให้ขอรับท่านแม่ทัพคุณหนูคังชงชามาให้ท่านจะพักดื่มชาก่อนไหมขอรับเจ้าเป็นลูกน้องนางชงชาตั้งแต่ตอนไหนอ๋อข้าน้อยเห็นว่าร่างกายของคุณหนูบอบบางต้องถือชารอที่หน้าประตูด้วยความเห็นใจถึงอาสาช่วยนางเอ๊ะทำไมเงียบไปถ้าแม่ทัพไม่ดื่มชาเราจะเอาถ้วยเปล่าๆไปรับของกำนัลเพิ่มได้ยังไงต้องหาทางให้เขาดื่มให้ได้โอ้โหสมุนไพรนี่หอมจริงๆหอมทะลุถ้วยคุณหนูคังนี่ต้มชาได้ดีแท้ๆเจ้ารู้เรื่องชาเหรอข้าน้อยไม่ได้รู้เรื่องชาหรอกแต่กลิ่นมันหอมหวนชวนลองเชื่อว่าต้องเป็นชาชั้นเลิศแน่ชานี้รสชาติไม่เลวดูออกว่าตั้งใจชงเจ้าว่ามันน่าลิ้มลองข้ายกให้ขอบคุณท่านแม่ทัพแย่แล้วสิชายหญิงไม่ควรสัมผัสกันถ้วยชาเปื้อนน้ำลายของท่านแม่ทัพด้วยเราจะดื่มลงได้ยังไงกันเจ้าลังเลทำไมไม่ดื่ม <laughs> ท่านแม่ทัพข้าน้อยได้ชาถือว่าเป็นของกำนัลจากท่านข้าน้อยจะไปตั้งไว้บนหิ้งจุดธูปวันละดอกเพื่อสำนึกความกรุณาของท่านเจ้าเลิกหยอกข้าได้แล้วแค่ชาถ้วยเดียวไม่ใช่ของล้ำค่าข้าสั่งให้ดื่มเจ้าต้องดื่ม <laughs> สำนึกเลยเห็นว่าเขารังเกียจที่ดื่มต่อจากเราหมออาจรังเกียจที่ไหมที่ดื่มต่อจากข้าโอ้ท่านเข้าใจผิดแล้วข้าน้อยไหนถึงจะรังเกียจท่านต่อให้ข้าน้อยมีเก้าชีวิตข้าน้อยก็จะไม่ทำอย่างนั้นข้าน้อยซื่อสัตย์ต่อท่านที่จริงขอให้ฟ้าเป็นพยานจะดื่มไหมดื่มแล้วครับรสชาติเป็นยังไงท่านแม่ทัพเป็นวาสนาของข้าน้อยแล้วมันก็ดื่มหมดถ้วยในที่สุดหมอเถียนก็หลีกเลี่ยงไม่ได้จึงดื่มหมดถ้วยเรือนสกุลขังที่จะพูดเป็นเรื่องจริงเหรอจริงแท้แน่นอนถึงกลิ่นสมุนไพรจะแรงท่านแม่ทัพก็ไม่รู้จักขมดื่มจนหยดสุดท้ายเลยขอรับหมอเถียนรู้เลยว่าชามันมีรสขมเนาะเจ้าดื่มมันเรื่อยเหรออ๋อเปล่าเปล่าขอรับข้าหรือจะมีวาสนาดื่มชาที่นั้นข้าเป็นหมอข้าได้ดมก็รู้ว่ามันเป็นรสขมหมอเถียนไม่เสียแรงที่มาจากสำนักหมอหลวงแค่ดมก็รู้รสชาติเช่นนี้เก่งกาจจริงๆเรื่องนี้ข้าสัมผัสได้ว่าท่านแม่ทัพรับรู้แน่นอนว่าคุณหญิงจริงใจกับท่านแม่ทัพเพียงใดยามนี้หมอเถียนเป็นคนสนิทของท่านแล้วภายภาคหน้าข้าวานหมอเถียนไปดูแลแทนพวกเราด้วยนี่เป็นรางวัลตามที่สัญญากันไว้แฮ่ๆจริงๆข้าไม่อยากได้แต่ข้าจะรับไว้เป็นสินน้ำใจของท่านถ้างั้นข้าขอตัวนะขอรับในเวลาต่อมาหมอเถียนก็ไปซื้อยากับอาจารย์ร้านยาถังจี้ข้าจะบอกให้นะเถนจีซื้อยาสมุนไพรมากแค่นี้ก็พอเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ออกจากจวนมาบ่อยๆแวะหาอะไรมากระแทกปากดีไหมนานๆได้ออกมาสักทีวันนี้ข้าขอเป็นเจ้ามือนะจัดไปไอ้ไอ้เดี๋ยวก่อนผู้เจริญท่านเป็นหมอเถียนแห่งจวนแม่ทัพจี้ใช่ไหม ข้าคือเถ้าแก่ขายยาแห่งร้านทั้งจี้ร้านนี้ นี่คือลูกสาวข้าเองธัญญาแม่นางผู้นี้มีท่าทางเหนียงอาย หรือว่านางจะแอบสนใจเรา อุตส่าห์ปลอมตัวยังหล่อกว่าชายแท้ แล้วแล้วเถ้าแก่ทันจะปีนี้ลูกสาวของข้าอายุสิบหกยังไม่ได้ออกเรือน พวกเราจึงอยากรบกวนหมอเถียนช่วยเป็นพ่อสื่อให้ที ฝากทาบทามลูกสาวของข้าให้ท่านแม่ทัพที <laughs> โอ้โอ้โอ้รับรองหมอเถียนไม่เสียป่าแน่ข้าจะมีรางวัลตอบแทนให้ เด็กๆเตรียมออกมา
โอ้โห
ถามเขาให้แน่ใจนะว่านี่เป็นรางวัลหรือสินสอดของท่านแม่ทัพ จริงๆแล้วข้าเป็นหมอตัวเล็กๆคนหนึ่งไอ้เรื่องคู่ครองที่จะหาให้ท่านแม่ทัพข้าไม่ไม่ไม่แต่ข้าได้ยินมาว่าหมอเถียงเสี่ยงชีวิตช่วยแม่ทัพเอาไว้ฉะนั้นพวกท่านก็ไม่ต่างกับพี่น้องร่วมสาบานกันไว้ท่านเป็นคนที่แม่ทัพไว้ใจมากที่สุดฉะนั้นเรื่องแบบนี้มีแต่ท่านเท่านั้นที่จะช่วยข้าได้หวังว่าท่านคงไม่รังเกียจของกำนันเล็กๆน้อยๆเรานี้นะ <laughs> ไม่เลยท่านไม่รังเกียจเลยขอบคุณหมอเถียนมากที่อนุเคราะห์งั้นข้าจะแจ้งความประสงค์ของหมอทันให้ท่านแม่ทัพทราบนะพิเศษมากเลยขอบคุณท่านมากเอ๊ะข้าอยากถามว่าในเมืองนี้มีใครสนใจท่านแม่ทัพอีกไหม ทำไมถามอย่างนั้นล่ะก็ข้ารับของกำนันแล้วข้าจะช่วยท่านให้ถึงที่สุดเผื่อแถวนี้มีศัตรูหัวใจของนางข้าจะช่วยจัดการให้อ้ายพิเศษเลยขอบคุณท่านมากเอดิต พอตกกลางคืนของพวกนี้มันอะไรกันของพวกนี้ลูกสาวเท่าแก่ทันจี้ให้มาว่าแต่เจ้ารับเงินมาเท่าไหร่โธ่ท่านแม่ทัพของพวกนี้เป็นของแทนใจของแม่นางเหล่านั้นข้าหรือจะปฏิเสธพวกนางตรงๆได้ท่านว่าจริงไหมอย่าคิดว่าข้ารู้เท่าไม่ทันเจ้าเอาถ้วยชามเปล่าๆไปให้หนิงเอ๋อเพื่อฉวยโอกาสรับรางวัลจากนางได้คืบเอาศอกเอาชื่อข้าไปหากินเจ้าไม่มีส่วนแบ่งให้ข้าบ้างเหรอจริงด้วยที่ท่านแม่ทัพว่ามาข้าจะให้สามส่วนอ่าหรือว่าห้าส่วนต้องให้ข้าดูก่อนว่าได้เงินมาเท่าไหร่ป้องกันเจ้าเล่นตุกติกทำไมเจ้าไม่กล้าเหรอแต่พอท่านแม่ทัพไปเห็นสินบนก็รู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมากเจ้าออกไปยืนห่างๆ <laughs> ท่านแม่ทัพเสน่ห์ของท่านช่างรุนแรงมากนักห้องของข้าน้อยคับแคบต้องวางของฝากติดกันไว้ช่วงนี้ยังไม่ว่างเอาไปให้ท่านเลย <laughs> เจ้าได้ของล้ำค่ามาไม่น้อยเลยเนาะโสมต้นนั้นอายุไม่ต่ำกว่าร้อยปีสำนักหมอหลวงมีไม่กี่ต้นเจ้ากลับได้ครองมาอีกหนึ่งต้นแม่นางคนไหนให้เจ้ามาอีกเหรอโสมต้นนี้ได้มาจากแม่นางร้านขายยาให้มาขอรับท่านแม่ทัพไม่ลองกินเพื่อสุขภาพบ้างเหรอเจ้ารู้ไหมว่ามีโทษหนักสถานใดใช้อาญาลงโทษเจ้าได้โทษหนักเลยข้าน้อยเป็นแค่พ่อสื่อให้เท่านั้นต้องรับโทษหนักเลยขอรับก็เมื่อเจ้าเป็นคนของข้าต้องภักดีต่อข้าแต่นี้เจ้าหมอเมินกับข้าไปรับใช้พวกนางเหล่านั้นเจ้าเป็นบ่าวขายนายชัดๆหรือว่าเจ้าช่อฉนข้าไปละเจ้าลองคิดเองก็แล้วกันโอ้โห น่ากลัวจังเลยทำไมท่านแม่ทัพขึ้นง่ายอย่างนี้นะผู้หญิงชอบเยอะมันไม่ดีตรงไหนและอีกอย่างท่านจะได้เลือกคู่ครองอยู่ดีเลือกมากกว่าหนึ่งคนก็ยังได้เอ๊ะนี่เป็นอะไรทำไมเราต้องผิดหวังด้วยนะเฮ้ยจะทำยังไงกับของพวกนี้ดีนะโถ่เว้ยเทียนชีผู้นี้อาศัยชื่อข้าไปหากินเพื่อจะได้กอบโกยของล้ำค่าข้าเกรงว่านานวันเข้าของสะสมที่เขามีจะเยอะกว่าข้าอีก <laughs> หัวเราะอะไรไม่มีอะไรขอรับเออท่านแม่ทัพบ่าวมีเรื่องหนึ่งควรพูดหรือไม่เรื่องใดพูดมาเอาเป็นว่าตั้งแต่หมอเทียนช่วยชีวิตท่านมาดูเหมือนว่าท่านจะยิ่งไว้ใจเขามากไปอีกซ้ำยังไม่สงสัยหัวนอนปลายเท้าเขาอีกแล้วข้าเพิ่งจะรู้ที่แท้คนอย่างเขาก็อาศัยความที่ฉลาดอาศัยลมปากที่หวานหูเพื่อกอบโกยผลประโยชน์แต่ยังมีความจงรักภักดีอยู่บ้างเออท่านแม่ทัพบ่าวมีอีกเรื่องหนึ่งที่จะแจ้งบุคลิกของท่านตอนนี้ไม่เย็นชาเหมือนเมื่อก่อนแล้วเข้ากับคนอื่นง่ายขึ้นคงเป็นหมอเทียนที่อยู่ข้างๆทำให้ตอนนี้อารมณ์ของท่านมั่นคงมากกว่าเมื่อก่อนพ่อบ้านทั้งหมดหน้าที่แล้วก็ไปเถอะอ๋ออ๋อขอรับงั้นบ่าวขอตัวก่อน อารมณ์ของเรามั่นคงขึ้นเพราะหมอคนเดียวอย่างนั้นเหรอณที่ตลาดถนนคนเดินเฮ้ยสุดท้ายก็เอาของมาคืนเขาทุกอย่างหมดทั้งกำลังใจและกำลังทรัพย์ว่าแต่ท่านแม่ทัพไม่เรียกเราตั้งสามวันแล้วเราอุตส่าห์เอาตัวบังธนูเพื่อซื้อใจเขาได้อย่าให้โอกาสหลุดลอยไปง่ายๆสิต้องหาวิธีให้เขาปลื้มเราอีกให้ได้ศาลาสินรุ่งเรืองท่านแม่ทัพข้าน้อยมีของกำนันมาให้ของชิ้นนี้เหมาะกับท่านมากคราวนี้มีแม่นางคนไหนให้เจ้ามาอีกเหรอไม่มีขอรับของชิ้นนี้เป็นของข้าน้อยที่ตั้งใจให้ท่านมากเปิดดูสิ เหตุใดเจ้าถึงมอบเกราะอ่อนให้แก่ข้าตั้งแต่เราพบกันท่านก็ถูกลอบสังหารมาตั้งสองครั้งแล้วยามนี้ท่านตกเป็นเป้าของมือสังหารข้าน้อยคิดว่าท่านจะต้องสวมมันไว้ทำไมเหรอขอรับท่านไม่ชอบมันเหรอแล้วเจ้าไปได้มาจากไหนซื้อมาจากคลังของล้ำค่าเจ้ารู้ไหมว่าที่ราชวงศ์ก่อนมันมีค่าขนาดไหนไม่เพียงแต่ดาบกระบี่ฟันแทงไม่เข้าอาวุธใดๆก็ไม่เคืองระคายจริงเหรอครับข้าน้อยพบสิ่งของล้ำค่าราคาห้าสิบก้วนหีบที่ใส่ก็ยังแพงกว่าอีกท่านแม่ทัพลองสวมดูไหมขอรับ ท่านแม่ทัพเกาะอ่อนนี้เหมาะสมกับท่านมากข้าน้อยตาถึงจริงๆนี่เราไม่ตาฝาดใช่ไหมท่านแม่ทัพเยอะออกแล้ววิเศษแล้วตอนนี้เราก็ไม่ต้องกลัวเด้งออกจากตำแหน่งอีกแล้วเจ้าบอกว่าซื้อเกาะนี้ราคาเท่าไหร่เนาะเกาะอ่อนตัวนี้ห้าสิบก้วนหีบอีกหกสิบก้วนนี่เจ้าคิดอะไรอยู่ซื้อหีบใส่ของกำนันแพงกว่าของกำนันนี่เนาะเซอร์ต้นหวยข้าชอบของกำนันนี้จริงๆให้รางวัลเทียนจีเป็นสามเท่าของราคาเนาะโอ้ขอบคุณครับรู้ว่าได้เงินก็ตาลุกวาวเลยนะลุกขึ้นไปรับรางวัลไม่ต้องคุกเข่าหรอกเอ๊ะท่านแม่ทัพมีอะไรเหรอพรุ่งนี้ข้าน้อยขอลาหนึ่งวันเพื่อออกไปจากนอกจวนเจ้าจะไปอีกแล้วเหรอ และแล้ว อี พี ที่สิบก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ